บัดไม้ฮอนแก่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดยาก ปัญหาจีฝอยยาก ปูนซีเมนต์ก็ไหม้อยู่นี่มันบ่แม่นลกขนเหลือกันนี่จะได้เบิ่ง
ติดได้บ่
ติดเกาหญ้าลวกๆเอารถเอาแม่เอาใส่ไฟเลย
โอ้รถอย่างที่
แฮงบ่ดีรถอันนี้มันสิลงไปหน้ามันไกลเนาะพ่อ
โอ้มันสิไปแก้บ่ได้
ครับซ้ำนี่ซ้ำหนทางพุ่นแล้วไปสุด
สุดป่าพุ่น
ได้พุ่นบ่ล่ะเฮาลงไปแก้ได้นะ
แม่น
สุปีลงไปฮอดพงลงได้
นี่แหละเนาะอุก
เลยสิถ่ายมัน
แก้เขา
กล้าม มันแห้งเอาแล้วเลี้ยงแห้งแต่ว่า
เอารถไถแก้นี่ไปนำจี้เอาจี้เอารถ
แต่ละทงก็บ่คือกันเนาะ
บ่ให้มันยาก
แม่นบ่นั่น
แม่น ได้บุมาแต่มันตายแล้วบ่กัน ให้ลกคนดูเท่านั้นนี่เบิดแรงหางมันกับขามัน ไปเตรียมหอมมาอยู่
นี่ตะไคร้ตะไคร้อยู่กันแท้
บ่เข้าน้ำบ่
คกคก เฮ้ย คือยังจุ่มอยู่ว่าตายพุ่นน่ะนี่น้ำ โอ้ยบักห่าเอ้ย
เอา
อิหยัง
นี่เอากี่ที่เอ็ดว่างไว้ถึงหัวรถไถสิเขียนลงมันถึงเสร็จแล้วมัน
มา ล้นเลยของมัน เจ็ดดำจะดูสองเขายำเกี่ยวเขา
กินเลย
คันถืกไฟไปดอกง่ายสิ เออ อยู่ไกลเลย
ติด
เนาะตาเนาะ วันนู้นมันต้องเฮ็ดเผ็ดๆ ว่าฟังคุณไม่แย่แล้วจะว่า ว่าบ่
แต่ว่ามันเป็นของราคาใหม่ ราคาของมัน ได้บ่ล่ะ
ลดหรือเพิ่ม
วางได มาไงบ่ซุมื้อ
แต่ว่าทำอย่าง
ตามมาอยู่ดอก